สวัสดีครับ <coughs> ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมก๊อฟนะครับ ก็กลับมาเจอกันในคลิปนี้นะครับ พอดีวันนี้วันพักก็เลยอัดคลิปลงให้ชมกัน ก็คลิปที่แล้วได้พูดถึงหลวงพ่อพิบูลนะครับหลวงพ่อพิบูลเหรียญสายฝนเรียบนะครับ ปีศูนย์สี่ จัดสร้างขึ้นเนื่องใน หาเงินชาวพนักกิจ ไม่ใช่ชาวพนักกิจหาเงินสมทบทุนนะครับ เพื่อ เผาสรีระสังขารหลวงพ่อพิบูล ที่วัดพระแท่นนะครับผม ก็ เหรียญสายฝนที่ได้พูด ครั้งที่แล้วก็เป็นเหรียญที่สภาพพอใช้นะครับ พอใช้ก็ถือว่าสวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ ก็แต่ยังไม่ถึงท็อปยังไม่ถึงแบบอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ยังมีอะไรขาดนิดๆหน่อยๆครับ เพราะว่าเวลาดูพระสวยต้องดูผมผมจะเป็นคนดูพระละเอียดนะครับพระสวยอะไรอย่างเงี้ยฮะ ถ้าออกจากปากผมว่าสวยนี่คือสวยครับ ถ้าแบบ ไม่สวยก็คือไม่สวย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะ ก็วันนี้นะครับแนะนำวันนี้จะนำวัตถุมงคลชิ้นหนึ่ง ซึ่งผมเคยพูดเมื่อหลายปีที่แล้วนะครับ หลายปีก่อนนะครับว่า เป็นหลวงพ่อพิบูลรุ่นพิเศษ จัดสร้างน้อยนะครับ จัดสร้างน้อยแล้วก็ สร้างออกมาเป็นเนื้อผง จัดสร้างในปีศูนย์สี่เหมือนกัน จัดสร้างขึ้นเนื่องในงานเผาสรีระสังขารหลวงพ่อพิบูลเหมือนกันนะครับ แต่เป็น ทำแจกเฉพาะในกลุ่มศิษย์ ที่ มีส่วนร่วม ในงานนะครับ คือเป็นศิษย์ใกล้ชิดนะครับ หรือเป็นผู้ใหญ่ ที่ไปร่วมงานในในยุคนั้นนะครับ ที่ที่เป็นผู้ใหญ่ที่เป็นแขกสำคัญจริงๆนะครับจำนวนการสร้างทั้งหมดเนี่ย คาดว่ามีประมาณห้าสิบองค์นะครับ พบเจอในวงการประมาณห้าองค์นะครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาผมเจอประมาณห้าองค์ อ่า ก็รวมรวมของผมด้วยนะรวมผมด้วยกับผมมีสององค์นะครับ ถามว่า มันมีพิมพ์ทั้งสี่เหลี่ยมและพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ ก็พิมพ์สี่เหลี่ยมเป็นอ่าเป็นลักษณะของการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่นะครับ แต่ส่วนพิมพ์ห้าเหลี่ยมเนี่ยเป็นลักษณะของการ กดในพิมพ์นะกดในบล็อกกดในบล็อกใส่ฝนเลยนะครับ อ่าก็ ก็ลองพินิจพิเคราะห์เอากันดูแล้วกันว่าอันไหนมันควรจะมีหรือไม่มีนะครับ ถามว่าพิมพ์ห้าเหลี่ยมเนี่ยควรจะมีไหมหรือพิมพ์สี่เหลี่ยมควรจะมีหรือเปล่า ก็ต้องมองกลับไปว่าปีศูนย์สี่เนี่ยเขาสร้างเรา เขาสร้างพิมพ์สี่เหลี่ยมไหม อ่าแล้ว สมัยนั้นน่ะหาเงินหายังหาหาเงินเข้าวัดเพื่อมาจัดงานเนี่ย ต้องได้แกะบล็อกแกะพิมพ์เนี่ยการแกะบล็อกแกะพิมพ์ในสมัยก่อนก็ค่อนข้างที่จะราคาสูงนะครับ ฉะนั้นเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่จะ แกะบล็อกออกขึ้นมาหลายๆบล็อกนะครับเพื่อทำจำนวนพระน้อย อืม ก็ลองพินิจพิเคราะห์กันดูเอาแล้วกันวันนี้ผมก็นำผงน้ำมันมาพูดอีกทีหนึ่ง อ่าหลายๆเสียงก็ที่ผมได้พูดไปครั้งที่แล้วหลายปีก่อนก็ประมาณว่า ยังไม่มีใครเอามาขายผมเลยนะผมประกาศรับเช่าพระเก๊องค์ละห้าพันนะครับเป็นผงน้ำมันหลวงพ่อพิบูลนะครับ เอามาเลยนะผมซื้อนะครับมีเท่าไหร่ผมซื้อหมดถ้ามีนะ อ่าต้องเป็นผงน้ำมันนะครับต้องเป็นพิมพ์สายฝนนะครับบล็อกสายฝนเท่านั้นนะครับ รุ่นที่หนึ่งไม่เอานะครับรุ่นที่หนึ่ง อ่า ที่เป็นผงน้ำมันที่เป็นรุ่นที่หนึ่งครับ ไม่ใช่แบบคุณจะแบบบอกว่ามันมีมีมีโอ้โหคือ ผมทำลง YouTube แล้วก็จะมีข้อความว่าผมก็มีผมก็มีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ยังไม่เคยเห็นยังไม่เห็นเลยนะครับเท่าที่ผ่านมา สองสาม ปีมาเนี่ยยังไม่เห็นเลยว่าจะมีเหมือนของผมนะครับ ก็ถ้าเก๊ก็เอามาขายนะองค์ละห้าพันต้นทุนองค์นึงไม่น่าแพงหรอกครับ ผมให้เลยไปองค์ละห้าร้อยไปเอามาขายผมห้าพันเนี่ยจนป่านนี้ผมยังไม่ซื้อสักองค์เลยนะฮะเพิ่มเข้ามาก็ยังมีเข้าเดิมสององค์นะครับ ก็ นำวันนี้นำมาพูดอีกนำมาให้ชมกันอีกว่าองค์จริงมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะเราเพราะว่าผมก็พูดในคลิปเนี่ยนานนานพอสมควรละ อ่า ก็เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับถ้าใครมีนำมาขายผมนะ อ่าถ้าใครมีนำมาขายผมนะครับ โอเค ครับก็ที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับว่า เอ่อพระผง น้ำมันนะครับหลวงพ่อพิบูลนะครับพิมพ์ห้าเหลี่ยมนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสี่นะครับผมเป็นพิมพ์กรรมการจัดสร้างขึ้นมาทั้งหมดห้าสิบองค์นะครับ อ่าพบเจอในวงการน่าจะประมาณห้าองค์นะครับ พบเจอในวงการนะนะถามว่ามันมีมันมีแพร่หลายไหมนะครับ ไม่มีนะครับ ลักษณะต้องจะต้องเป็นผงน้ำมันนะครับจะไม่มี ดูง่ายๆนะครับมันคือมันเป็นบล็อกที่ คือพิมพ์เนี่ยคือเป็น ปีศูนย์สี่เนี่ยทำพิมพ์ สายฝนเนื้อทองแดงเนี่ยพิมพ์เนี่ยจะต้องเป็นเป็นเป็นแบบเดียวกับ ที่เป็นบล็อกแบบเดียวกับสายสายฝนเรียบนะครับ อ่า เป็นแบบเดียวกับที่ จะไม่ใช่บล็อกฝาบาทจะไม่ใช่อะไรทั้งสิ้นนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมเขาบอกว่ามีพิมพ์อ่า วงการยอมรับว่ามีพิมพ์สี่เหลี่ยม พิมพ์สี่เหลี่ยมนี่คือหน้าตาไม่ใช่แบบนี้นะผมบอกให้เลย พิมพ์สี่เหลี่ยมนี่คือเป็นการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ชัดเจนครับ อ่าแกะบล็อกพิมพ์สี่เหลี่ยมเนี่ยเป็นการแกะบล็อกขึ้นมาใหม่ชัดเจนเนื่องด้วยว่าหน้าตาพิมพ์ทรงเนี่ย มันไม่มีนะครับมันไม่มีไอสิ่งที่ควรจะมีนี่คือควรห้าเหลี่ยมนะฮะเพราะว่าห้าเหลี่ยมมีการสร้างจริงครับ สร้างจริงยังไงก็คือ ก็พิมพ์ห้าเหลี่ยมที่เป็นเหรียญนะฮะเป็นเป็นโลหะนะครับผงน้ำมันเนี่ย จะมีเอ่อ ผงน้ำมันเนี่ยจะมีเท่าเท่าอังคารของหลวงพ่อพิบูลด้วยนะครับที่เป็นสะเก็ดเงินเงินเดี๋ยวจะอยู่จะจะอยู่ในองค์พระเดี๋ยวให้ดูจะจะไม่จะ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 ไม่ออกนะ อ่าแต่ก่อนผมก็สงสัย อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าลักษณะ เป็นยังไง ผมบอกนะต้องถามคนรุ่นเก่านะถึงจะรู้นะครับบางเก่าจริงๆบางคนก็ไม่เคยเห็นนะ คุณดูนะครับ อ่าดูพระให้ดูพิมพ์นะ ดูใบดูพระเกจิให้ดูใบหน้าดูสมเด็จให้ดูพิมพ์ คุณดูนะครับอ่าหน้าสายฝนนะ คุณดูไม้เท้านะครับไม้เท้าเห็นไหมที่เขาบอกว่าหอก อ่าหอก อ่า ไม้เท้านะอ่ากระหนกแปดอ่ากระหนกแปดนะครับ อ่า ขนาดเนี่ยถ้าเอาเหรียญสายฝนมาเทียบกันเนี่ยเท่ากันเลยนะ อ่าคุณดูนะครับความความเป็นลักษณะผงน้ำมันนะครับ จะต้องเป็นผงน้ำมันเท่านั้นนะครับ และจะไม่มีคำว่ารุ่นที่หนึ่งนะคุณดูนะเห็นไหมมิติมิติของซุ้มนะครับคุณดูนะ มิติของซุ้มนะครับ คุณดูใบหน้าเขานี้ คุณดูเบ้าตาเห็นไหมฮะคิ้วเห็นไหมเบ้าตาเห็นไหมฮะ ปกติผ้าผงน้ำมันเนี่ยทำไมเขาต้องทำเป็นผงน้ำมัน ผงน้ำมันเป็นการรักษาสภาพพระครับให้อยู่คงทนนานนะ เนื้อเนื้อจะเหมือนเทียนนะครับคุณดูโหนกแก้มเนี่ยอ่า คุณดูคางคุณดูประคำนะครับ ประคำผมคาดว่าน่าจะกดไม่ติดนะ แต่คุณดูไล่จากอ่าประคำเม็ดแรกจากจากช่วงคอลงมานะครับ เห็นไหมมันจะเป็นเม็ดเรียงเห็นไหมฮะเหมือนในเหรียญเลยนะครับที่ผมได้พูดในคลิปที่แล้วนะครับ อ่าแล้วไม้เท้าจะเป็นป้องเป็นป้องเป็นป้องนะครับ อ่าเห็นไหม อืม ดูจีวรเห็นไหมขนาดเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับเห็นไหม พระเนี่ยปีศูนย์กว่าเห็นไหมคุณดูจะมีความแห้งนะครับ จะมีความแห้งนะครับ แล้วถึงยุคนะปีศูนย์สี่เนี่ยถึงถึงยุคนะครับผมบอกให้เลยว่าถึงยุค มือ คุณดูมิติริ้วจีวรมือเห็นไหมฮะ เดี๋ยวซูมอีกนิดนึง แห้งนะครับแห้งมากครับอ่ะเรามาดูตัวสำคัญเลย ถ้าใครมีเหรียญหลวงพ่อพิบูลย์สายฝนเรียบเอาขึ้นมาดูนะครับคุณดูนะคำว่าหลวงพ่อพิบูลย์เนี่ย ผมจะบอกเลยนะคือถ้า ถ้าพระชุดนี้ไม่ได้ทำในปีศูนย์สี่เนี่ย คือพระชุดพระพระผงน้ำมันนะครับกดกดในบล็อกนะครับกดในบล็อกชัดเจนกดในบล็อกสายฝนชัดเจนนะครับคุณดูตัวหนังสือนะ คำว่าหลวงพ่อพิบูลย์เนี่ย ตัวหนังสือจะซ้อนนะเห็นไหมฮะ มันจะดูยากนิดนึงแต่มันแต่ถ้ามาดูองค์จริงมันมันจะเป็นตัวหนังสือซ้อนนะครับตัวหนังสือซ้อนแล้วบริเวณพื้นนะครับพื้นตรงคำว่าหลวงพ่อพิบูลย์เนี่ย พื้นเนี่ย ตรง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 พื้นที่เป็นอ่าตัวหนังสือแกะรอยแกะรอยนูนขึ้นเนี่ยคำว่าหลวงพ่อพิบูลย์เนี่ยพื้นเนี่ยมันจะมีเส้นขวางนะครับพื้นเนี่ยมันจะมีเส้นขวางนะมันจะดูยากนิดนึง มันเป็นเห็นไหมไหมมันจะมันจะเป็นเส้นขวางเห็นไหมครับ มันจะเป็นเส้นขวางที่เป็นลักษณะเหมือน เชื่อมกับตัวหนังสือตัวต่อตัวอย่างเงี้ยครับเห็นไหม อ่าเห็นไหมครับเห็นไหมฮะพอพานก็ เชื่อมกับออ่าง พอพานเชื่อมกับใบไม้เห็นไหมฮะใบไม้เชื่อมกับลอลิงเนี่ยฮะลอลิงเชื่อมกับยอยักษ์เนี่ยฮะ พื้นเนี่ยมันจะมีเส้นขวางนะครับ พื้นจะมีเส้นขวางนะครับขวางตัวหนังสือนะครับ อ่าแล้วตัวหนังสือเนี่ยจะซ้อนกันนะครับ หอหีบก็จะเหมือนเหมือนมีหอหีบสองตัวลอลิงสองตัวอย่างเงี้ย อ่า ต้องเข้าใจนิดนึงว่าพระผงน้ำมันเนี่ย ถ้า เป็นผงน้ำมันเนี่ยเวลากดออกมาแล้วเนี่ย <coughs> เวลากดออกมาแล้วเนี่ย พระถ้าได้อายุเนี่ยเห็นไหมฮะมันจะแห้งครับมันจะแห้งถึงมันจะแห้งถึง อ่าเนื้อจะเหมือนเทียนเลยนะเนื้อเนี่ยจะเหมือนเทียน เนื้อจะเหมือนเทียนที่เป็นเนี่ยอีกหนึ่ง อันนี้คือเถ้าอังคารธาตุหลวงพ่อพิบูลนะครับเถ้าอังคารธาตุหลวงพ่อพิบูลนะครับ อ่านี่คือเถ้าอังคารธาตุหลวงพ่อพิบูลนะ ผสมลงไปนะครับ เขาจัดทำขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับห้าสิบองค์นะครับหลังจากเผาสิเอ อ่าสรีระอังคารธาตุประชุมเพลิงอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับ อ่าคุณดูนะเห็นไหม เนี่ยนะหูเห็นไหมฮะหูติดไม้เท้าจะเป็นป้องนะ ถ้าไม่เห็นองค์จริงเนี่ยคุณจะเห็นเส้นสายฝนตามพื้นเลยอ่ะอีกสิ่งสำคัญนะครับคุณดูนะครับ คุณดู อ่ะคุณเห็นตะเข็บไหม ตะเข็บประกบนะครับคุณดูนะครับ นี่นะนี่เห็นไหมเป็นตะเข็บประกบเห็นไหม เป็นตะเข็บพระจะมีตะเข็บเห็นไหม แต่ถ้าเป็นสี่เหลี่ยมจะไม่มีตะเข็บนะครับเป็นเครื่องตัดนะครับ นี่เป็นตะเข็บเห็นไหมครับ คือบ่งบอกความเก่านะฮะบ่งบอกความเก่าครับ ดู คราวนี้เรามาดูยันนะด้านหลัง ถ้าเหรียญนี้องค์นี้นะครับเอาเหรียญมาวางเทียบกันเนี่ยจะเท่ากันเลย จะสูงอ่าถ้าเป็นเหรียญจะสูงกว่านี้เพราะเพราะมีหูเหรียญอืม ดู สีเงินเงินนี่คือเท่าอังคารนะครับคือไม่ออกนะครับแบบนี้ เป็นเท่าอังคารหลวงพ่อวิบูลย์ที่ลอยขึ้นมานะครับ อ่าคุณดู ยันนะนะเห็นไหมฮะ พระจะมีความหนามากนะครับ อืม เห็นไหมยันนะเป็นสันคมเลย มือครับคราวนี้ อืม นิ้วมือจะเรียงชิดนะครับ ดึงด้วยผงน้ำมันจะแบบ กดชัดบ้างไม่ชัดบ้างอะนะเงินแต่แต่แต่ขาวๆนี่เป็นเท่าอังคารธาตุหลวงพ่อนะครับ เป็นกงจักรนะฮะ คุณดูยันนะครับฟอนต์ฟอนต์ตัวหนังสือเดียวกันนะฟอนต์ตัวเดียวกันเลยฟอนต์ยันฟอนต์เดียวกันเห็นไหมให้เป็นสันนะครับยันเนี่ยจะนูนขึ้นเป็นสันเลย นิ้วมือเนี่ยจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดเลยเห็นไหม นิ้วเท้าอ่า นะ ยันนะด้านล่าง รอยพระบาท หลายคนก็ ผมชอบมีอะไรไม่เหมือนชาวบ้านหรอกครับ ถ้ามีเหมือนชาวบ้านก็มันคงจะไม่สุดนะก็คงไม่รู้จะมีไปทำไมอะไรเงี้ย ประวัติมีการสร้างจริงๆนะครับมีการสร้างขึ้นจริงๆมีการสร้างชัดเจนกว่ากว่าสี่เหลี่ยมด้วยซ้ำนะสี่เหลี่ยมคือแกะบล็อกใหม่นะครับสี่เหลี่ยมนี่คือแกะแกะบล็อกใหม่ชัดเจนนะครับ เพราะว่าไอพิมพ์สี่เหลี่ยมหน้าจะไม่เหมือนแบบนี้เลยนะแบบนี้คือบล็อกถอดสายฝนมาเลยนะครับกดมันจะไม่ไม่อย่าใช้คำว่าถอดเถอะเพราะว่า กดลงในบล็อกเลยอะฮะกดลงในบล็อกเลย แต่ก่อนเนี่ยผมทำลงไอผมเอาลงแรกๆเนี่ยมีคนว่าผมอุปโลกนะ อุปโลกข้อมูล อ่าผมผมไม่รู้จะอุปโลกไปทำไมผมไม่ได้ขายอะนะฮะ อ่ารู้นะครับนี่คือในความรู้สึกผมคือสุดจริงฮะ สี่เหลี่ยมยังเห็นอยู่นะครับที่ว่ามีน้อยก็ยังเห็นอยู่แต่เป็นไม่ใช่แบบนี้นะ จะเป็นพิมพ์อีกพิมพ์หนึ่งเลยนะครับสี่เหลี่ยมเนี่ย ดู มิติของพระนะครับ มิติของพระถามว่าเก๊มีไหมไม่มีหรอกครับ คนจะเข้าใจผิดกันนะครับว่า ของของตัวของตัวเองก็มีคุณดูดีๆนะครับนี่คือพิมพ์เดียวกับบล็อกสายฝนเรียบนะครับไม่ใช่รุ่นที่หนึ่งนะ อันนั้นนะสร้างออกหนองหานหลวงปู่สวมปลุกเสกนะครับ คุณดูนะครับตัวหนังสือเนี่ยจะไม่มีคำว่าจะเป็นหลวงพ่อวิบูลย์เท่านั้นนะ จะไม่มีคำว่ารุ่นที่หนึ่งนะครับคุณดูดีๆนะครับพิมพ์นะคุณดูพิมพ์ดีๆคุณดูหน้าเนี่ยมันก็ไม่เหมือนกันแล้วอย่างเงี้ย คุณดู เนี่ยคุณดูเสานี่ อ่าคุณดูเส้นเสาเห็นไหมคมเห็นไหม เห็นไหม เส้นเสา กระหนกคมไหม คือผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับว่า มีคนบอกว่าเก๊แบบนี้เก๊คือผมบอกว่าทำมาขายผมผมซื้อองค์ละห้าพันนะ ผมว่าคุ้มนะถ้าทำมาขายผมนะองค์ละห้าพันซื้อเก๊ๆเนี่ยไม่ต้องประกันผมด้วยผมไม่คืนนะ แต่ผมต้องชอบนะครับ อ่า เห็นไหมพระมันแห้งเนื้อมันแห้งเห็นไหมฮะ เนี่ยชัดเจน อาจจะดูยากนิดนึงนะครับมันมันไม่เห็นเส้นสายฝนแต่องค์จริงมันจะมีสายมันจะมีเส้นเล็กๆบางๆ อย่างว่าแหละเนื่องด้วยว่าเป็นเนื้อผงด้วยนะครับเนื้อผงน้ำมันด้วยมันกดติดยากครับมันกดติดยาก ถ้ามีก็ผมยังพูดคำเดิมนะเหมือนเมื่อสามปีแล้วผมก็ยังพูดอยู่เหมือนเดิมว่าหามาขายผมนะครับ จนป่านนี้นะก็ยังไม่มีใครเอามาขายอยู่ อืม จำนวนการสร้างห้าสิบองค์นะครับทำแจกเฉพาะคณะกรรมการจัดสร้างนะครับ อ่า นะ ก็ ถามว่า รู้ได้ไงว่ามีโหผมคือผมก็ศึกษานะครับจากรุ่นเก่ามานะครับ <coughs> นี่คือต้นแบบของการสร้างพระผงน้ำมันยุคยุคหลังๆนะครับเช่นหลวงพ่อพิบูลรุ่นที่หนึ่งที่ทำเป็นเนื้อผงเห็นไหมฮะ อ่าแบบนั้นแบบนี้คือต้นแบบนะครับอันนั้นแต่แต่นั้นเป็นรุ่นที่หนึ่งนะ อันนี้คือบล็อกสายฝนกดในบล็อกสายฝนเลยนะครับ คืออย่าใช้คำว่ามโนคือ <laughs> อย่างว่าละไม่เคยเห็นไม่ใช่มีมีนะผมพูดอย่างนี้มานานแล้วนะ สิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคือผมเห็นไม่ได้ผมซื้อซื้อไปก่อนนะครับซื้อเลย อ่า ชัดเจนนะคุณดูอ่าอ่าคุณดู ดูใกล้ เห็นกันชัดๆนะครับเห็นกันชัดๆใครมีที่ไหนใครมีใครเจออยู่บ้านเนี่ยเอามาขายผมเลยผมซื้อองค์ห้าพันเอามา เออไม่มีในทำเนียบนี่แหละแต่ผมซื้อองค์ห้าพันเอามาเลยนะ อืมเขาบอกว่าเก๊เก๊เอามาขายผมองค์ห้าพันนะ แบบนี้นะต้องแบบนี้นะครับต้องเนื้อแบบนี้ด้วยนะต้องแห้งๆแบบนี้ด้วยนะครับ อ่า ผมเคยพูดคำนี้นะตั้งแต่สามปีก่อนนะนะว่าเอามาขายผมจนป่านนี้ก็ยังไม่มีใครเอามาขายอยู่นะครับ อ่า ดูเก่าไม่เก่า อ่า หนามากหนามากครับหนามากเอาเหรียญ นี่เป็นอีกองค์นะครับที่ผมได้ ได้ ดูดู เป๊ะไหม คนละเนื้อนะครับเนื้อผงน้ำมันเหมือนกันนะครับอ่าแต่อันนี้เห็นไหมประคำเห็นไหม เห็นไหมประคำองค์นี้จะชัดนะครับองค์นี้จะสวยนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่สองที่ผมได้นะ อยู่ในกรอบเดี๋ยว ให้ดูนะครับ อ่าคุณดูอ่าดูก่อน ดูมิตินะครับ ดูมิติของพระนะครับองค์พระนะคุณดูเนื้อ เรามาดูกัน อืมตรงนี้จะสวย เห็นไหมซูมแปดกระหนุกนะครับ เห็นไหมแค่แค่ซูมนี่ก็ลึกแล้วฮะ ลึกมากครับ คุณดูโหนกแก้มคุณดู ร่องตาคุณดูไม้เท้านะครับ ประคำนะครับคุณดู สังคติหลวงพ่อนะครับคมเห็นไหมเป็นสันเลยเห็นไหมครับ ตรงนี้จะสวย อ่ะคุณดูตัวหนังสือ เห็นไหมมันจะมีเส้นขวางเห็นไหมฮะมันจะมีเส้นเชื่อมระหว่างตัวหนังสือเห็นไหมฮะพื้นแล้วตัวหนังสือตรงพอพานเห็นไหมมันจะเป็นตัวซ้อนเห็นไหมฮะ ในเหรียญก็มีเหมือนกันเลยนะในเหรียญก็ต้องมีเหมือนกันนะครับในเหรียญสายฝนก็ต้องมีนะ อ่า คุณดูนะครับใครมีสายฝนใครมีเหรียญบล็อกสายฝนเรียบดูนะมันจะเป็นตัวหนังสือซ้อนนะครับ อืม ผมขี้เกียจแกะออกจากกรอบก็เอาเอาแต่ด้านหน้าไปก่อนแล้วกัน แล้วดูด้านหลังเขานี่ ตัวยันเห็นไหมฮะเป็นสัน นิ้วมือยัน ก็ ไม่ทำคลิปลงนานครับก็ พอดีมีผู้ใหญ่โทรมาคุย เรื่องผงน้ำมัน รุ่นเก่านะฮะ ข้อมูลเป๊ะตรงกันกับผมพอดีเลย อ่ะเดี๋ยวให้ดู อันนี้คือพระผงน้ำมันพิมพ์พระพุทธนะครับด้านหลังเป็นยัน องค์นี้ออกวัดวชิมวาสนะครับปีน่าจะปีศูนย์ต้นๆนี่แหละ ผงน้ำมันเหมือนกันนะครับ ของปู่หลวงปู่ดีเนาะนะครับวัดวชิมวาสนะคุณดูเนื้อนะครับ เป๊ะไหมเนื้อเดียวกันยุคเดียวกันนะ อืมเห็นไหมฮะ ผงน้ำมันนะครับเนี่ย ไหนผงน้ำมัน ศูนย์กว่าครับ อ่านี่นี่ก็ผงน้ำมันปีศูนย์กว่า เห็นไหมครับ ศูนย์ต้นๆนะครับไม่เกินศูนย์ห้านะครับ บุรีเนาะนะครับเนี่ยวัดวิชิมวาด หายากนะผงน้ำมัน ก็ เจตนาเนี่ยอยากมาทำให้ชมกันนะครับมาให้ชมกันหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่ๆทุกๆท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครมีก็นำมาให้ผมบูชาได้นะครับ รับเช่านะเอามาใครมีแบบสภาพแบบนี้เอามาเลยองค์ห้าพันเนี่ยผมซื้อเก๊ๆเนี่ยองค์ห้าพัน สามปีสี่ปีแล้วยศป่านี้ไม่มีใครมาขายผมอยู่นะผมก็ยังมีแค่สององค์นี้ อ่า จำนวนการสร้างห้าสิบองค์พบเจอในวงการ น่าจะห้าองค์นะฮะ แต่สภาพไม่ใช่แบบนี้นะครับส่วนมากจะแตกจะหักนะครับ อืม ก็ วันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับ